ไข้แรง กินยาแล้วว่างั้นเป็นไข้เป็นไข้เดะแต่ก็กินยา มื้อมื้อนี้บ่ได้ไปขับแมคโครบ่ ตาพรวันนี้เจ้าไม่ได้ไปขับแมคโครเหรอ ค่อยไม่รู้ว่าใครอยู่ในห้องไลฟ์ค่อย ทำงานติ ลงรูบ่หรือไปขับแมคโคร ลงรูหรือไปขับแมคโคร มื้อนี้ลงรูหรือไปขับแมคโคร ข้อยนี่ล่ะ <laughs> ก็บอกเลยว่าค่อยไม่รู้ว่าใครอยู่ในห้องไลฟ์ค่อย มันมาขดปวดเอ็นคอไปมั้ง ไม่ เติมน้ำมัน <laughs> ปวดเอ็นคอ กินยาแล้วว่างั้นว่าสิบ่กินยา ยาขาวๆว่างั้นยาแก้อักเสบเลย มันนี่ยาแก้ไข้กินแล้วว่างั้นว่าสิบ่กินเป็น ยามันยามันไข้ได้ไหมบอกว่าจะกินเฉพาะยาแก้อักเสบเฉยๆน่ะนะ เติมน้ำมัน <laughs> ก็เลยกินยา ยากินยาแล้วว่างั้น เป็นอัน บ่เป็นเจ็บคอไหม เป็น เป็นเป็นเป็นสิเจ็บคอแล้วเป็นครั่นเนื้อครั่นตัว แสดงว่าโอ๊ยแสดงว่าสิไข้ ค่อยไปไสมาไสข้อยสิพกยาตลอดเดะ ถึงค่อยไม่เป็นแต่ค่อยก็พกเพราะว่าเวลาข้อยเป็น เวลาข้อยเป็นมันสิบ่มียากินจั่งซี้นะยาโรงบาลนั่นแหละข้อยก็ไปเอายาที่โรงบาล นั่นน่ะ ก็ทำความสะอาดโต๊ะโต๊ะทำงานค่อยใหม่ดิ ทำความสะอาดโต๊ะทำงานค่อยใหม่ ก็จะให้ดู เมื่อเช้ามันรกอันนี้โต๊ะทำงานค่อย หกบ่ อันนี้ปลั๊กไฟ อันนี้อุปกรณ์อุปกรณ์การทำงานค่อย เติมน้ำมัน